พี่พุทธโอ้โหไม่เจอกันนานเลย
สวัสดีครับบอส โอ้ยตื่นเต้นมากบอส
ยังไง300,000 ยังไง วันนี้ได้เท่าไหร่พี่พุทธ
สามแสนกว่าแล้วครับ โอ้ยมันระบบอะไรมันทำไมดีขนาดนี้ครับบอส
รายได้ใช่ไหม
วันนี้ได้หมื่นเกือบ17,000ครับ
วันนี้ใช่ไหม
ก็ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนเขาได้กันเยอะๆบอสทำระบบแบบสุดยอดมากแล้วแบบ มันผมไม่ได้เก่งนะ ผมก็ว่าสามเดือนกว่าเนี่ยได้300,000ผมพอใจแล้วแต่ผมว่ามันระบบมันดีกว่านี้
เพิ่งเริ่ม
มันได้เยอะกว่านี้ครับ ต้องขอบคุณบอสมากๆขอบคุณน้องแบงค์ที่เปิดโอกาสให้กับผม ผมมั่นใจแล้วก็ผมดีใจกว่านั้นก็คือ วันนี้ผมเห็นสาวโรงงานเขามีรายได้อะบอส เขากระโดดโลดเต้นแล้วแบบ
<laughs>
แล้วผมชื่นใจมากผมเห็นคนขายไก่ย่างวันนี้ร้องไห้กับผมอะวันนี้เขาได้ครึ่งหมื่นนะบอส
โอ
คนขายไก่ย่างได้ครึ่งหมื่นเนี่ยเขามาเจอเรามาเจอกับระบบดีๆ
้ ครับ
มัน support หมด แล้วก็ความรู้เนี่ยที่บอสให้ในทุกๆวันวิธีคิดวิธีการมันแน่นเหลือเกิน
ครับผม ครับ
มันแน่นแล้วก็ เราคนไม่ต้องเก่งอ่ะแต่ขอให้เข้ามาเรียนรู้และลงมือทำมันทำได้หมด ตอนนี้ฮะ รายได้คือ313,000กว่า
อืมถือว่าเร็วนะภายใน3
กับ 3เดือนกว่า
เดือน3 เดือนครับ
ขอบคุณมากครับมันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ถือว่าเร็ว
วันนี้ผมได้เจอสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยจากเดิม3เดือนก่อนผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าบ้าน
ครับ
แล้วก็มีความกดดันอย่างรุนแรง นะมีความเครียดแทบจะแบบว่ามันอาจจะลุกลามไปถึงการเป็นความซึมเศร้าได้
ครับ
แล้วก็ผมเห็นคนที่แบบว่ากำลังตกทุกข์ได้ยากเป็นหนี้เป็นสินแล้วมันคิดอะไรไม่ออกหรอกครับ
ครับครับ
มันคิดอะไรไม่ออกมันตื้นมันตื้อ
ครับผม
มันตื้อแล้วผมก็เข้าใจคนเป็นหนี้เลยครับบอสว่ามันจะอยู่ในสภาวะไหน
ครับครับ
วันนี้ผมถือว่าผมรอดในระดับที่
ครับ
ไม่คาดคิด แล้วก็
อืม
ผมก็อยากจะเอาโอกาส ไปแบ่งปันกับคนที่เขากำลังเป็นเคยเป็น ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่แบบนี้ฮะ
อืม
ขอบคุณระบบดีๆที่บอสมีให้
ครับผม อยากให้พี่พุทธเนี่ยคือ มีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ตั้งเป้านะว่าพี่อยากได้อะไร นะเพราะว่าDropRichมันเป็นเครื่องมือในการ ซักผลิตเงินอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นไปได้นะใช้จ่ายยังไงเพื่อให้มีลูกค้ามากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะว่ามันต้องใช้พลังทวีมันต้องใช้พลังทวีพี่
อืม กับ
ใช้จ่ายลูกค้ามากขึ้นนะพี่ก็อาจจะตอนนี้ก็ถ้าตังค์ไม่ได้ทำอะไรก็สะสม ทองไปซื้อไปซื้อทองแท่งนะโอ้ถ้าเราไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรก็สะสมไป
ครับ
ซื้อทำซื้อ ยังไงมันก็เป็นเงิน
อืม
นะใช่ยังไงมันก็เป็นเงิน
ครับ
ได้ความรู้สึก ในมุ่งมั่นนะตั้งเป้าเลยอย่างพี่นกเนี่ยเขาไม่ได้มีแผนว่าเขาจะต้องเก็บทอง100 บาท ไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีในหัวว่าจะต้องซื้อทองเลย
ครับ
แต่ผมบังคับว่าต้องซื้อ100
ครับ
บาทพอซื้อ100 บาทปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ลดเลยได้เงินไป10 กว่าล้าน15 ล้าน นะเพราะนั้นพี่ถ้าพี่ไม่ได้ใช้เงินนะ ซื้อเลย
ครับ
จัดการเลยทองแท่งมาเก็บไว้สะสมเหมือนน้องดาวน้องเมย์สะสมไปเรื่อยได้มาก็ซื้อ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  นะไม่ได้ใช้อะไร เนาะลองทำดู ตั้งเป้าตอนนี้พี่มีสัก20 บาทก็ได้ เก็บเลยมีอะไรซื้อเลยซื้อซื้อซื้อ แล้วมันจะปังพี่ลองดู เอาเรื่องความรู้สึกเป็นหลัก
จะทำตามครับจะทำตามทันทีเลยครับ
เพราะ ความรู้สึกได้เดี๋ยวมันอยากออกไปแบ่งปันถ้าเราไม่ได้ขาดแคลนแล้วเราจะออกไปแบ่งปัน ความมั่นใจจะมากขึ้น ยิ่ง เศรษฐีเขาก็จะมีบัญชีไว้ดึงดูดเงินเราควรมีความรู้สึก เราต้องมาก่อน เพราะความรู้สึกเรามันได้เดี๋ยวไฟมันท่วมเอง
ครับ
คือตอนนี้ พี่พุทธเคยมีทองเก็บสัก20-30 บาทไหมในชีวิต
ผมเคยมีเป็นร้อยครับ
ยัง นะ
เคยครับ
แล้วความรู้สึกนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ มันอิ่มเอมมันรู้สึกมั่นคง มันรู้สึกดีมากครับ
นั่นแหละพี่ต้องเอาความรู้สึกนั้นกลับมา <coughs> ความรู้สึกสำคัญกว่าค่าใช้จ่ายที่พี่ต้องใช้ เพราะว่าถ้าพี่มีแรงพี่จะมีแรงออกไปทำแล้วมันจะกลับมาใหม่
ครับ
แต่ถ้าพี่ห่อเหี่ยวมันจะไฟมันจะไม่มีไง
ครับ
ค่อยๆมันจะต้องเริ่มเห็นแบบว่าจาก5เป็น10จาก10เป็นมันค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆพอไฟกลับมาแล้วผมว่ามันจะปังกว่านี้พี่อาจจะได้วันละแสนก็ได้
อืม
ตอนนี้สะสมทองอย่างเดียวเพื่อความรู้สึกอย่าเพิ่งใช้อะไร เชื่อผม ไปลุยครับพี่พุทธครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
สู้ๆพี่นะ
ครับ
วันละแสน